สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำโปรแกรมเทรดอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของ Zipmex นะคะ ก็คือเป็นการลงทุนในสกุลพวกเหรียญ Bitcoin หรือเหรียญต่างๆนะคะ อันดับแรกนะคะเข้าไปที่ Play Store ในระบบของ Android เนาะหรือว่าของใครใช้เป็น iPhone ก็พิมพ์เข้าไปนะคะคำว่า Zipmex Zipmex Z I P M E X นะคะ Zipmex ก็ได้ออกเสียงนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการฝากคล้ายๆกับพวก Bitkub หรือการเทรด อื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็คือ เราไม่เน้นในการเทรดเนาะ เป็นโปรแกรมอีกอันหนึ่งก็คือแนะนำสำหรับใครที่ต้องการลงทุนแต่ว่าไม่อยากจะเสี่ยงในการเทรดหุ้นนะคะ ตัวนี้เราก็เข้าไป ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยยืนยันตัวตนนะคะ ตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่าการฝากของเขาก็จะได้ ถ้าเราล็อกก็คือจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ซิมล็อกต่อปีก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ อยู่ที่ยอดฝากของเรานะคะ ซึ่งผลตอบแทนจะไม่เหมือนกัน พอเราเข้ามาในแอปนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีสกุลเงินเหรียญต่างๆ แล้วก็เหรียญสกุลต่างๆ พวก Ethereum บี ที ซี ก็คือ Bitcoin หรือสกุลเงินทอง เหรียญทองนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการเทรดของอันไหน ยู เอส ดี ที บี ซี เอช สกุลต่างๆ ซึ่งพอร์ตตัวนี้ก็คืออ่าราคากระแส เป็นที่ตก ก็คืออยู่ในช่วงระยะเวลาหุ้นตกนะคะ ก็คือขาขาตกเนาะ แต่ว่าเราต้องการ กระจายความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งก็คือแนะนำให้ใช้เป็น Zip Up ก็คือ Zip Up ตัวนี้ก็คือจะเป็นสกุลการฝากเงิน โดยเรา ระยะในการฝากเนาะก็จะแบ่งเป็น วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือระยะในการฝากดอกเบี้ยของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็เข้าไปแล้วก็ลองทดลองในการฝากดูนะคะ ส่วน Ziplock Ziplock ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการฝากล็อกเงินที่เราฝากไว้เนาะ ระยะเวลา สี่สิบห้า วันก็คือดอกเบี้ยจะเป็นต่อปีอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่าก็คือถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาอย่างอย่างเช่นเหรียญ Bitcoin ตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นล็อก สี่สิบห้า วัน ก็คือจะได้ดอกเบี้ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อยู่ที่เงินฝากของเราด้วยนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆลอง ลอง ลองใช้วิธีนี้อีกวิธีหนึ่งในการฝาก ถ้ามีโปรแกรมดีๆหรือว่า การเทรดหรือการหาเงินแบบใหม่ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้จะจะแจ้งว่าเป็นการลงทุนอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่ได้ให้ใครมาเจาะจงจะเล่นแบบว่าเป็นการฝากตัวนี้อย่างเดียวเนาะ ควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าจะมีโปรโมชั่นต่างๆหรือว่ามีวิธีการหาเงินต่างๆเดี๋ยวจะมา ลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ